You're one ugly motherfucker.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้ง อันนี้คือสกู๊ป Predator นะครับ ซึ่ง ภายในปีหน้าก็จะมีหนัง Predator เรื่องใหม่มาอีกแล้ว หลังจากที่ The Predator นั้นโดนด่าเช็ดนะครับซึ่งผมผมโอเคนะ มันเป็น Guilty Pleasure คือรู้ว่าบทมันแปลกๆ แต่ผมชอบพัดคนดีมันเฮฮาปาร์ตี้ดีนะครับ แต่คราวนี้ผมคิดว่า Predator น่าจะกลับมาสู่ความจริงจังความคลาสสิกครั้ง แต่คราวนี้เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย และเปลี่ยนเพศสภาพตัวละครเอกด้วยนะครับ โดยหนังตอนแรกอ่ะมันถูกชื่อว่า Skull ที่แปลว่าหัวกะโหลกไง แต่คราวนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Prey ที่แปลว่าเหยื่อนะครับ ก็ตรงข้ามไง Predator นักล่า คราวนี้เป็นเหยื่อนะครับ จริงเอาจริงคอนเซปต์ของ Predator ภาคแรกเนี่ย Predator เนี่ยไม่ได้ถูกเรียกเป็นสรรพนามของตัวยุทธจายซ้ำ Predator คือนักล่า ในแง่มุมของทั้งสองฝั่งไง เพราะว่าพวกอาโนเองก็เป็นทหารมือฉมังเป็นคอมมานโดที่แบบเป็นนักล่าไง พวกเขาก็ถือว่าเก่งในการต่อสู้อะไรแบบนั้น Predator เองก็มาล่าเหมือนกัน เราจะว่า ช่วงแรกพวกอาโนดูเป็น Predator มากคือจัดการกองทหารอย่างง่ายดายแต่ต่อมาพวกเขากลายเป็นเหยื่อ มี Predator เอเลี่ยนที่เป็น Predator เนี่ยมันล่าพวกเขาทีละคน และพอตอนท้ายเรื่องอาโนเนี่ย ก็ พลิกกลับมาเป็น Predator อีกครั้งเพราะเขากำลังแบบไล่ล่าตัว Predator ตัวยุทธจานนะครับ มาเป็นเหมือนคำเปรียบเทียบไง ซึ่งไม่แน่ใจว่าไอชื่อ Prey เนี่ยมันเป็นคำเปรียบเทียบของมนุษย์ที่เป็นเหยื่อหรือว่า Predator อาจจะกลายเป็นเหยื่อก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับ โดยหนังมี plan ฉาย ไม่อยากบอกว่าฉายดิ ในเขาบอกว่ามันจะมาปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วอยู่ช่วง post production ก็ช่วงตัดต่อลง ซี จี อะไรแบบนั้นนะครับ ก็บอกว่าฉายสตรีมมิ่งของ Hulu ซึ่ง น่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Fox และต่อมาไม่นานก็น่าจะลง Disney Plus นะครับ เพราะว่า Fox เนี่ยถูกซื้อโดย Disney ไปแล้วไง มาอยู่ในเครือ Disney แล้วนะครับ ซึ่งหนังยังคงเป็นเรท R เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งดีแล้วแหละ Predator เป็นเรท พี จี สาม เนี่ยนะ มันโคตรจะไม่เข้าเลยนะครับ เรื่องราวเนี่ยอย่างที่บอกไปในคลิปก่อน Skull นะครับ คราวนี้คือเขาย้อนราวเป็นนักล่าตัวแรกที่มายังโลกเมื่อประมาณ สามร้อย ปีก่อน คราวนี้มีข้อมูลแล้วว่ามันมาเมื่อ สามร้อย ปีก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่า lore เนี่ยมันจะไปตีกับเอเลี่ยนมา Predator หรือเปล่า เพราะว่า ผมก็ไม่อยากนับญาติว่าแบบ Predator หรือเอเลี่ยนหรือเอเลี่ยนมา Predator เนี่ยมันอยู่ใน lore เดียวกันเนี่ย เพราะเขาไม่กะจะเป็นจักรวาล เอ็ม ซี ยู อยู่แล้วเนาะเขาไม่จริงจังขนาดนั้น ดังนั้น อย่าไปคาดหวังว่า lore ของมันจะเหมือนกับ เอ บี พี นะครับ เอาเป็นว่าหนังอันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในจักรวาลเดียวกับ Predator เลยหนังเดี่ยวของเขานะครับ โดยเล่าราวของกลุ่ม น่าจะเป็นกลุ่มชนพื้นเมืองนะครับ อาจจะเป็นอินเดียนแดงนะครับ เมื่อ สามร้อย ปีก่อน โดยเรื่องราวของตัวละครน่าจะชื่อนารุเป็นนักรบหญิงนะครับ ที่ต้องปกป้องเผ่าของเธอจากเอเลี่ยนที่มีวิวัฒนาการสูง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า สามร้อย ปีก่อน Predator นั้นจะมีอาวุธเหมือนในที่เราเห็นในหนังปัจจุบันหรือเปล่า พอดูจากภาพปก concept art เนี่ยไม่รู้เป็น concept art หรือปกหนังอะนะ เราจะเห็นว่า Predator ก็น่าจะมีอาวุธคลาสสิกก็คือมี plasma caster ที่ไหล่เหมือนเดิม แต่จะมีอยู่แค่นั้นแหละ เหมือนกับ Predator ตัวแรกที่สู้อาโน เพราะตัวแรกเองมันก็มีแค่ plasma caster กับ wristblade ไอ้มีดที่ข้อมือแค่นั้นเลยนะครับ ไม่ได้มีแบบหอกคม stick หรือปืนตะข่ายนะครับ ก็แหละถ้ามันทันสมัยเกินไปมัน โอ้โห เอาจริงผมยังสงสัยเลยว่าพวกนางเอกจะเอาอะไรไปสู้นะครับ ขนาดทหารที่มีปืนพร้อมมึงจะเอาไม่อยู่เลยนะครับ ก็แหละตอนนั้นเขายังไม่รู้ Predator คือตัวอะไรเขาก็จับทางไม่ได้นะครับ และนี่คือชนเผ่า แต่ไม่แน่ ชนเผ่าเหมือนกับตัวละครบิลลี่ใน Predator ภาคแรก ที่เขาปูให้หมู่เหมือน ที่เขาปูดูเหมือนเป็นชนพื้นเมืองที่มีความสามารถในการจับกลิ่น หรือว่าตามรอยเก่ง หรือรับรู้ได้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ ไม่แน่ว่าพวกชนเผ่าเนี่ย อาจจะมีเหมือนสัญชาตญาณญาณทิพย์รับรู้ว่าเอ้ย พวก Predator มันดูอยู่ อาจจะไม่สองฝั่งเนี่ยมีความใกล้เคียงมากขึ้น เพราะพวกชนพื้นเมืองเนี่ย มีสัญชาตญาณอยู่นะครับ สัญชาตญาณในการเอาตัวรอด ซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจมากนะครับ โดยในข้อมูลบอกว่าตัวหนังเนี่ยเขาเริ่มพัฒนายังไม่ถ่ายทำนะ เริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว ก็ช่วงเวลาที่หนัง The Predator ออกฉายนะครับ พอเห็นว่าหนังมันดูไม่ work เท่าไหร่ที่จะขยายจักรวาล Predator ชุดเกราะต่อ ก็เลยอ่ะงั้นย้อนกลับไปเลยกัน ย้อนกลับไปตอน Predator รุ่นแรกบุกมานะครับ ซึ่งก็มีการเปลี่ยนชื่อที่บอกไปว่าจาก Skull เป็น Prey นะครับ เดี๋ยวมาดูเครดิตกันบ้างว่าในรายชื่อจะมีใครบ้าง กำกับโดย แดน เทนเบิร์ก ก็คือผู้กำกับ Ten Cloverfield Lane นะครับ ก็ต้องเป็นผู้กำกับหนังทุกขวัญที่ดีใช้ได้ ซึ่งเป็นหนังใหญ่เรื่องเดียวของเขาครับ ไอ้ Ten Cloverfield Lane เนี่ยที่เหลือเป็นทีวีซีรีส์ซะมากกว่านะครับ ส่วนนักแสดงตอนนี้มี สาม คนนะครับ ซึ่งไม่คุ้นหน้าเลยซักกับคนนะครับ คนแรกที่น่าจะเป็นตัวละครนารุนะครับ น่าจะเป็นหญิงชนเผ่าแหละ ผมไม่เคยดูผลงานเธอสักเรื่องนะครับ เห็นในข้อมูลมีเด่นๆอะไรเนี่ย Hell and High Water อะไรแบบนั้นนะครับ Roswell New Mexico แล้วก็จะมีนักแสดงหญิงคนหนึ่งรับบทเป็นซูมุนะครับ ชื่อสเตฟานีมาเทอัสนะครับ ดูจากผลงานก็ไม่คุ้นเช่นกันรู้สึกเป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลยนะครับ แต่นี่คือแบบนักแสดงคร่าวๆไงไม่แน่ในอนาคตอาจจะมีนักแสดงมีชื่อมากขึ้นนะครับ หรือฝั่งนักแสดงชายที่ไม่ได้ปรากฏชื่อนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย เดนดิเลกิโรนะครับเดียโกรอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีผลงานแสดงอะไรมากเลยนะครับ นอกจากทีวีซีรีส์นะครับ เรียกว่าตอนนี้เขาเรียกว่าตอนนี้คือมีรายชื่อนักแสดงหน้าใหม่มาก่อนนะครับ ส่วนบทนะเขียนบทโดยแพทริก ไอสัน แพทริกไอสันก็เขาเป็นโปรดิวเซอร์มาห้าเรื่องเขียนบทมาห้าเรื่องเช่นกันนะครับ Prey ก็เป็นหนังใหญ่เรื่องแรกนะครับที่เขาเขียนบทนะครับที่เหลือเขียนบทให้ทีวีซีรีส์หมดเลยนะครับเรียกว่าหนังนี้เนี่ย มีแต่บุคลากรหน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ จากที่ดูข้อมูลมามีเพียงดนตรีประกอบที่ยังไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนประพันธ์นะครับ ก็เท่าที่เห็นก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็เราอัปเดตข้อมูลต่อไปว่าเอ้ยจะมีน่าสนใจมั่งตัวอย่างจะมาตอนไหนที่บอกแหละนี่เพิ่ง post production นะครับยังอยู่ช่วงการลง ซี จี ตัดต่อลงเพลงนะครับ ซึ่งในยุคสมัยหนังแบบเนี้ย post production เนี่ยนานพอตัวนะครับอาจจะครึ่งหนึ่งของ filming นี่ซ้ำนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นหนังที่มีเทคนิคเยอะๆเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าหนังนี้จะใช้เทคนิคพิเศษเยอะหรือเปล่าและทุนเนี่ยไม่น่าจะเยอะเท่า The Predator นะ พอดูจาก casting ดูจากพล็อตเรื่องเนี่ยมันน่าจะมินิมอลสุดอะอาจจะเซตในป่าเหมือนกับ Predator ภาคแรกก็ได้นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมคิดว่าโทนหนังมันจะเป็นยังไงนะครับก็มาลองคอมเมนต์กันได้ลองเดาในเรื่องกันดูนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ